อยากออมทอง อยากจะออมแบบรายวัน รายสัปดาห์ หรือว่ารายเดือน แล้วเลือกแบบไหนจะสะดวกกว่ากัน เดี๋ยววันนี้บิมจะพาทุกคนไปรู้จักแต่ละแบบ และเลือกให้ถูกกับไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนกันค่ะ 1. ออมรายวันเป็นการกระจายความเสี่ยงได้ดีที่สุด ไม่ว่าราคาทองจะขึ้นลง เราก็มีโอกาสได้ราคาทองที่หลากหลายที่สุด ใครสะดวกออมแบบทยอย เริ่มออมแบบรายวันได้เลย ตั้งวันละ 100 บาทเก๋ๆ ผ่านไปไม่นานเราก็จะตกใจว่าเราเก็บเงิน เอ้ย เก็บทองเนี่ยเยอะขนาดนี้เลยเหรอ 2. ออมแบบรายสัปดาห์เหมาะกับชาวฟรีแลนซ์ โปรเจกต์จบก็มาออมทองกันต่อ การออมรายสัปดาห์เป็นทางเลือกกลางๆที่พอดีไม่หนักเกินไป หรือถ้าใครอยากจะมีกิมมิคเล็กๆ น้อยๆ ก็สามารถตั้งออมตามวันเกิดก็ได้ เดือนหนึ่งออมได้ตั้ง 4 ครั้งเหมือนเป็นการให้ของขวัญวันเกิดตัวเองทุกสัปดาห์ แถมทองที่สะสมมามีโอกาสเพิ่มมูลค่าได้อีก 3. การออมแบบรายเดือนอันนี้คลาสสิกสุดๆ เราก็จะให้ MEGOLD หักบัญชีอัตโนมัติหลังจากเงินเดือนเข้า หรือเงินเข้าปุ๊บ เราก็เติมเงินเข้ากระเป๋า MEGOLD ได้เลย ไม่ต้องเตือนตัวเอง ไม่ต้องกังวลว่าจะลืม เพราะเราจำได้แน่นอนว่าเงินเข้าวันไหน เงินเดือนออกเมื่อไหร่ก็ตั้งออมเมื่อนั้น เป็นการสร้างวินัยทางการเงินให้กับชาวออฟฟิศแบบเราสุดๆ ไม่ว่าจะเลือกออมแบบไหน MEGOLD มีระบบให้คุณตั้งรอบออมแบบยืดหยุ่น ตามความถี่วันและเวลาที่คุณสะดวก เริ่มต้นแค่ 100 บาทต่อครั้ง สะสมทองได้จริง ถอนออกมาเป็นทองแท่งก็ได้ เหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นเราสุดๆ อย่าลืมนะคะ อยากมีทองต้องมี MEGOLD